สวัสดีครับท็อปอิสราเอลแรงงานไทยในอิสราเอล คลิปนี้จะพามาชมวิธีการสวมถุงสวนกล้วยที่อิสราเอลครับ นี่นะพี่ออสกำลังทำงานอยู่นะ ก็วิธีการสวมถุงนะครับ ห่อเครือกล้วยนะครับ ก็ที่อิสราเอลสวนที่พี่ออสทำงานอยู่นี่นะครับใช้รถ machine นะในการทำงานนะครับ นี่ครับสวมถุงขึ้นแบบนี้นะ แบบนี้เลย นี่ครับอันนี้ก็จะสวมเสร็จแล้วอันนี้ก็ยังไม่สวมนะ มีการแต่ง เครือกล้วยนะครับ นี่ตัวช่วยในการทำงานนะครับรถ machine คล้ายๆกับรถ machine อะโวคาโดนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีการมัด เชือกนะรัดคอกล้วยนะครับเพื่อที่ป้องกันไม่ให้ ต้นมันล้มนะ นี่ครับก็จะมีสายสลิงด้านบน ครับอีกหนึ่ง งานที่อิสราเอลครับนอกจากแบกกล้วยแล้วก็ต้องได้ทำตรงนี้นะ เนี่ยมัดลังไว้นะครับเพื่อที่ว่าป้องกันเวลาลมหรือว่าฝนตกมาแรงๆเนี่ย กล้วยก็จะต้นกล้วยก็จะได้ไม่ล้มนะ ต้นกล้วยใหญ่นะครับ นี่ครับ แต่ว่า machine สวนกล้วยเนี่ยจะมี4ล้อนะไม่เหมือนสวนอะโวคาโด นี่ดูการเลี้ยวนะครับบังคับที่มือนะ นี่ครับมือ ตัวบังคับมีคันโยกนะปรับขึ้นสูง ต่ำก็ได้นะครับ นี่ถือเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ในการทำงานที่ดีมากๆเลย ครับสวมถุงแล้วตัวสีฟ้านี่ครับ แบบนี้นะอันนี้ก็จะเป็นเชือกรัดคอกล้วยไว้นะครับสังเกตนะต้นกล้วยมันเอียงนะจะล้มนะครับ ก็จะเอาเชือกรั้งคอกล้วยไว้ ไม่ให้มันล้มนะ ผูกเข้ากับแนวสลิงด้านบนนะครับ นี่พามาชมสวนกล้วยที่อิสราเอล นี่ก็สวมถุงเสร็จเรียบร้อยครับ ถุงใหญ่ๆเลยนะ นี่ครับ นี่ก็ตัดแต่งใบเรียบร้อยนะครับด้านล่าง ดูการทำงานอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าเป็นบางสวนเนี่ยเขาจะใช้บันไดนะ ในการที่จะทำตัวนี้นะครับสวมถุงแล้วก็ ในการที่จะสวมถุงแล้วก็ตัดเครือกล้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นปีกล้วยนะเขาก็จะนิยมไว้ประมาณ 8 ถึง 10 ปีครับ8 9 10 ปีนะถ้าเครือใหญ่ก็8ถ้าเครือประมาณนั้นก็จะประมาณ9หรือ10 ปีครับ จะไม่เกินนี้นะ เนี่ยปีกล้วยที่อิสราเอลใหญ่มากเลย ต้นกล้วยนะครับนี่ครับคืออีกหนึ่งเหตุผลทำไม กล้วยที่อิสราเอลถึงมีขนาดลูกที่ใหญ่แล้วก็เครือใหญ่นะ เนี่ยครับสุดยอดเลยครับพี่ออสนะ ทำงานเนี่ยครับอีกหนึ่งแผนกสวมถุงตัดแต่งเครือกล้วย นะครับด้วยรถ machine นะ ก็จะมีรถ machine ทำงานทั้งหมด4คันนะครับแบบนี้เลยนะ4คัน นี่ครับ โอเคครับพามาชมบรรยากาศสวนกล้วย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ